เจ้าหน้าที่กว่า 80 คนพร้อมรถดูดล้างท่อ 3 คันกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างขมักเขม้นในการขุดลอกท่อระบายน้ำบริเวณหน้าสโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดีลดปัญหาน้ำท่วมขังและผลกระทบด้านจราจร ถนนวิภาวดีที่มีความยาว 24 กิโลเมตรในปกติจะมีการจราจรที่หนาแน่นอยู่แล้วและหากวันไหนฝนตกการจราจรจะยิ่งติดขัดมากยิ่งขึ้นเนื่องจากการระบายน้ำเกิดความล่าช้าตั้งแต่ช่วงหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกไปจนถึงสนามกีฬากองทัพบกที่มีระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรทำให้พื้นที่นี้เกิดน้ำขังและเป็นสาเหตุให้รถติดสะสมจำนวนมาก สาเหตุหลักเป็นเพราะพื้นที่แห่งนี้มีการก่อสร้างปิดทางระบายน้ำและท่อระบายน้ำมีขนาดเล็กลึกเพียง 60 เซนติเมตรการระบายน้ำลงท่อใหญ่เพื่อให้ไหลผ่านสถานีสูบน้ำจึงเป็นไปได้ช้ากรุงเทพมหานครจึงร่วมมือกับสำนักงานทางหลวงที่ 11 จัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการขุดลอกท่อระบายน้ำเร่งแก้ปัญหาน้ำขังผิวจราจรบนถนนวิภาวดี
ทางสำนักระบายน้ำหรือกรุงเทพมหานครเองก็ได้มีการประชุมหารือกับทางแขวงการทางกรุงเทพมหานครหรือกรมทางหลวงเนี่ยมีการประชุมกันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็หาจุดอ่อนอะไรต่างๆด้วยกันนะครับแล้วก็มาเจอจุดต่างๆอย่างนี้นะครับทางกรมทางหลวงกับกรุงเทพมหานครเองก็มาช่วยกันวันนี้ที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาจุดอ่อนๆในพื้นที่ของเขตทางของกรมทางหลวงนะครับที่จะช่วยกันเร่งระบายน้ำในพื้นที่ผิวจราจรออกให้เร็วที่สุดในวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ดำเนินการขุดลอกท่อระบายน้ำโดยแบ่งเป็น 2 ชุด ชุดแรกจะต้องขุดเจาะฝาท่อให้เปิดออกมาและใช้เจ้าหน้าที่อีกชุดเข้าไปดูดภายในท่อ รถดูดล้างท่อที่กรุงเทพมหานครจัดมานั้นมีถึง 3 คันที่สามารถดูดสิ่งอุดตันต่างๆขึ้นมาจากท่อระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่มีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นยังสามารถผ่อนแรงเจ้าหน้าที่ไปได้อีกด้วย การปฏิบัติภารกิจดังกล่าวเมื่อดำเนินการล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถช่วยระบายน้ำที่ขังอยู่บนถนนวิภาวดีไปยังสถานีสูบน้ำก่อนไหลลงสู่คลองบางซื่อและคลองสามเสนได้ง่ายยิ่งขึ้นและหากวันไหนมีฝนตกหนักการระบายน้ำก็จะสามารถทำได้รวดเร็วลดปัญหาและลดผลกระทบทางจราจรได้เป็นอย่างดีเอกลักษณ์นามวงศาถ่ายภาพธมนรัตน์ขันธวินหุรายงาน